รถราคาเฉียดล้าน ถ้าหายไปคงแย่ จะเอาที่ไหนใช้ จะเอาที่ไหนทำมาหากิน ปัญหานี้ป้องกันได้ด้วย GPS ติดรถยนต์ แบตอึดๆ แบตทนไม่ต้องคอยชาร์จบ่อย ข้อดีก็คือสามารถสั่งมาติดเอง ใช้งานง่ายติดเองได้ไม่ต้องง้อช่าง สิ่งที่เขาให้มาจะมีตัว GPS ฝาครอบ สายชาร์จ อะแดปเตอร์ชาร์จ ซิมการ์ด แล้วก็คู่มือการใช้ ส่วนนี้จะเป็น User และ Password การล็อกอินตอนเราใช้งานแอปนะครับ ข้อดีของตัว GPS คือแบตอึดยาวนานถึง 6 เดือน เป็น GPS แบบใส่ซิมเชื่อมต่อ Google Map มีขนาดพอดีไม่หนักและก็ไม่เล็กเกิน ถ้าเล็กเกินไปบางทีลืมที่ซ่อนจะหาไม่เจอนะครับ เป็น GPS แม่เหล็กแรงดูดสูง สามารถติดตั้งกับทุกส่วนที่เป็นเหล็กในรถได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งานให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลย ให้เราเปิดใช้ซิม โดยลงทะเบียนผ่านแอป หรือจะไปที่ช็อปก็ได้นะครับ จะเป็นซิมแบบเติมเงิน สิ่งสำคัญต้องคอยเติมเงินไม่ให้ขาดนะครับ วิธีการเตรียมใส่ซิม